สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย Channel นะครับคำเตือนนะครับคำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ใครที่อายุไม่ถึง 18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเลข 2 ตัวบนงวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ 2 ตัวบนนะครับ 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นจากเลข มาครบ 10 หน่วยนะครับ 8 ตัวนะครับ มาครบ 10 หน่วย 8 ตัว 0 1 2 4 5 6 7 8 นะขาดเลข 3 กับเลข 9 นะครับ เสร็จแล้วตัดด้วยแต้ม 10 หน่วยนะครับ 0 2 3 5 6 7 8 9 ขาดแต้ม 1 กับแต้ม 4 นะครับ ขาดแต้ม 1 กับแต้ม 4 จากนั้นเคลียร์ด้วย มา 10 หน่วย 1 ตัวนะครับ 0 1 3 4 6 7 8 9 อันนี้ต้องติด 10 หน่วย 1 ตัวแน่นอนนะครับ มันไม่เคยผิดนะ แล้วเคลียร์ด้วยระบบคู่คี่นะฮะเลขคู่ 0 2 4 6 8 หมายความว่า เลขชุดนี้ 2 ตัวบน 42 ชุดนี้นะครับ ถ้า 2 ตัวนะครับไม่มีเลข 3 ก็เลข 9 แล้วก็แต้ม ไม่มีแต้ม 1 ก็แต้ม 4 นะครับ แล้วก็จะต้องมีเลขคู่ปนอยู่ 1 ตัวนะครับใน 10 หน่วยนะครับ ครับก็จะต้องถูกนะในชุด 42 ตัวนี้นะครับ เลข 2 ตัวบนนะครับ 2 ตัวบนงวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับส่งท้ายปีตอนนี้เพื่อจะตัดให้น้อยลงอีกนะครับ ผมก็เอาเลขคี่มาเคลียร์เข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าระบบคู่คี่ 10 หน่วยนี้มันมีอยู่ 2 ชุดมันแย้งกันนะอีกชุดหนึ่งเป็นเลขคู่อีกชุดหนึ่งเลขคี่ เพราะนั้นเราก็จะประเมินว่า 2 ตัวบน งวดวันที่ 1 ธันวาคมมันจะต้องมีเลขคู่ 1 ตัวเลขคี่ 1 ตัวนะครับ เลขคู่ 1 ตัวก็คือ 0 2 4 6 8 1 ตัวเลขคี่ 1 ตัวก็จะมี 1 3 5 7 9 1 ตัว ถ้าเป็นดังนี้นะครับก็ตัดทอนลง เหลือ 2 ตัวบน 22 ชุดนะครับจากเมื่อกี้กี่ชุดเอ่ยนะครับ ให้ดูใหม่นะฮะ หยิบลำบากไม่ค่อยติด จากเมื่อกี้ 42 ชุดนะฮะ 42 ชุดเราเอาเลขคี่เข้าไปเคลียร์เพิ่มมาอีกนะฮะ ก็จะเหลือ 22 ชุดหายไป 20 ชุดนะครับหายไป 20 ชุด ถ้าเลข 2 ตัวบนออกเลขคู่ 1 ตัวเลขคี่ 1 ตัวนะครับ มันน่าจะอยู่ใน 22 ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่รวมเบิ้ลนะไม่รวมเบิ้ล ครับไม่รวมเบิ้ล แต่ในชุดแรกรวมเบิ้ลนะครับในชุดแรกรวมเบิ้ลเพราะว่าถ้าเลขคู่ประกบไปเลขคี่เนี่ยมันจะไม่มีเบิ้ลแน่นอนนะครับ ถ้าเลขคู่อย่างเดียวหรือเลขคี่อย่างเดียวก็ต้องมีเบิ้ลนะอย่างนี้มีเบิ้ล44ใช่ไหม44นะครับ88นะฮะ66มีไหม66มีนะฮะ00นะ00 44นะฮะ66 88นะครับ อันนี้ถ้าเอาเลขคี่มาประกบด้วยมันจะมีเลขคู่กับเลขคี่นี่มันก็จะไม่มีเบิ้ลนะเลขเบิ้ลจะหายไปนะครับ โอเคนะครับ2ตัวบนงวดวันที่1 ธันวาคม ที่จะออกในวันอังคารหน้านี้นะครับ ก็ ขอช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะตอนนี้มีคนคอมเมนต์น้อยมากนะครับไม่รู้ไปไหนกันหมด <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวตอนบ่าย 2 โมง ผมจะเดินทางไปธุระที่กทมนะฮะ โอเคนะครับสวัสดีครับ